สวัสดีครับผมต้นจาก Boss Laser Pub นะครับผมวันนี้ผมจะมานำเสนอสินค้า รุ่นใหม่ของทางร้านนะครับผมจะเป็นเลเซอร์ 4 วัตต์นะครับผม Full Color นะครับตัวนี้เนี่ยแสงจะแรงคมชัดแน่นอนนะครับผมตัวนี้จะเป็นนวัตกรรมใหม่ของทางร้านที่คัดเลือกมาให้ลูกค้าเลยนะครับผมจะเป็นกระจกแบบเร็วหน้ากว้างนะครับผมแล้วก็ลวดลายเนี่ยที่ยิงออกมาเนี่ยจะกว้างขึ้นมากเข้าไปอีกนะครับผมสำหรับตัวเลเซอร์ 4 วัตต์ตัวนี้นะครับผม และการเล่นแสงของตัวเครื่องนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเล่นทั้งหมด7สีนะครับผมหรือว่าเราจะเล่นแยกสีก็ได้อย่างเช่นแบบว่างานลูกค้าเนี่ย เป็นงานสีแดงก็ปรับสีแดงหรือว่าสีเขียวก็ปรับสีเขียวไปได้เลยนะครับผมตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะใช้งานกับ outdoor ได้สบายเลยนะครับผมถ้าลูกค้าเอาไปใช้งานแบบว่าแสงแรงคมชัดแน่นอนนะครับตัวนี้ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่เอาไปปาร์ตี้ปกติใช้งานห้องขนาดเล็กถึงขนาดใหญ่เลยนะครับผมใช้งานได้สบาย สำหรับลายของตัวเครื่องนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะสามารถเล่นเป็นลาย dot ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นลายเลขาคณิตก็ได้นะครับผมลูกค้าเนี่ยสามารถมาปรับเล่นที่หลังเครื่องได้เลยนะครับผมตัวนี้แล้วก็สามารถปรับความเร็วความช้าของตัว มอเตอร์ตัวเลเซอร์ได้นะครับผมตัวนี้ ในการเล่นโหมดของตัวเครื่องนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเล่นได้ ทั้งโหมด auto นะครับผมหรือว่าจะเป็นตามจังหวะเพลงก็ได้นะครับผมสามารถเล่นได้เลยนะครับผมถ้าลูกค้าเนี่ยไม่ได้เล่นโหมด auto หรือว่าตามจังหวะเพลงเนี่ยเราสามารถต่อเข้ากับระบบ DMX แยกเข้าไปอีกได้นะครับผมว่าปรับเล่นได้เลยนะครับผมว่าต้องการจะเล่นแสงแบบไหนยังไงนะครับผมและพิเศษเลยนะครับผมสำหรับตัวเครื่องตัวนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะมี ช่องเสียบสาย ILDA มาให้นะครับผมเพื่อต่อเข้ากับกล่อง Quick Show ที่เราสามารถ fix ลวดลายที่เราสร้างขึ้นมาเองได้นะครับผมเนี่ยตัวนี้เนี่ยครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่สั่งซื้อสินค้าตัวนี้ไปแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องประกันเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ย ทางร้านเรามีประกันให้ 1 เดือน ถ้าเสียหายทางร้านเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีนะครับผมแล้วก็ ถ้าหลังจากหมดประกันไปแล้วเนี่ยทางร้านเรามีช่างอิเล็กทรอนิกส์ประจำร้านนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมส่งเข้ามาซ่อมกับทางร้านได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่สนใจเจ้าเลเซอร์4 วัตต์ตัวนี้นะครับผมตัว Full Color ตัวนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาทาง Boss Laser ได้ทุกช่องทางเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจเอาไว้นะครับผมกดติดตามไว้นะครับเพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นใหม่ๆหรือว่าสินค้าตัวใหม่ๆของทางร้าน Boss Laser นะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I'm changing your life.